เราได้มาร่วมกิจกรรมในวันช้างไทยที่บ้านยะพออำเภอพบพระจังหวัดตาก ก็ถือว่าเป็นวันที่สำคัญวันที่ 13 มีนาคม เป็นวันช้างไทย ซึ่งช้างไทยคู่กับพระบารมีของพระมหากษัตริย์ไทยมาช้านานนะคะ ก็ถือว่าช้างเป็นสัตว์ที่มีบุญคุณให้กับคนที่เลี้ยงช้างกับชาวไทยทั่วโลกนะคะ ซึ่งช้างไทยเนี่ยก็ถือว่าบ้านยะพออำเภอพบพระจังหวัดตาก เป็นช้างไทยที่มีคุณภาพนะคะและมีสุขภาพที่ดี เป็นช้างที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ปีนี้ก็มีการจัดงานวันช้างไทย แต่ว่าเราจัดแบบ New Normal นะคะ เราจัดแบบอนุรักษ์วิถีวัฒนธรรม แต่ไม่ลืมเรื่องของการที่จะให้คนที่มาที่งานวันช้างไทย จะต้องฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มนะคะ แล้วก็ต้องตรวจ ATK ก่อน 48 ชั่วโมงนะคะ ที่จะเข้ามางานได้ ก่อนเข้างานก็ต้องมาวัดอุณหภูมิ แล้วก็ผ่านตู้แอลกอฮอล์นะคะ ที่นักท่องเที่ยวทุกคนนะคะ จะต้องคำนึงถึงความสะอาดปลอดภัยนะคะ โดยทางคุณพ่อนะคะ ซึ่งก็เป็นผู้เลี้ยงช้าง ตอนนี้คุณพ่ออายุ 59 ปีนะคะ ช้างข้างหลังเนี่ยอายุ 40 กว่าเกือบ 50 เกือบเท่ากัน เรียกว่าเป็นช้างคู่บุญมาตั้งแต่คุณพ่อยังเล็กๆนะคะ ก็ถือว่าวันนี้ก็เป็นวันสำคัญก็คือมีการผูกข้อมือช้าง ให้กำลังใจช้างทำสู่ขวัญให้ช้าง ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างกำลังใจให้กับช้าง แล้วก็คนเลี้ยงช้างด้วยนะคะ เนื่องจากว่าปีหนึ่งมี1ครั้ง ช้างเราก็จะได้กำลังใจแล้วก็นักท่องเที่ยวจะได้มาเห็นวิถีวัฒนธรรม อันทรงคุณค่าของชาวปกากยอนะคะ เรียกว่าได้รับฟังเสียงเพลงดนตรีจากชาวปกากยอนะคะ แล้วก็พิธีที่มีสตวงไล่สิ่งไม่ดีออกจากตัวช้างนะคะ ในปีหนึ่งช้างก็จะไปในป่าอาจจะเจอสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ ปีหนึ่งเราก็มาไล่ออกจากตัวช้าง แล้วก็มีไก่บ้านนะคะ เป็นไก่นึ่งนี่ก็จะทำพิธีผูกข้อมือให้ช้างเป็นการให้กำลังใจ แล้วมีผ้าของชาวปกากยอมานุ่งให้ช้างเอามาห่มตัวช้างเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่นักท่องเที่ยวจะได้มาเห็นในเรื่องของการท่องเที่ยวทั้งเชิงครีเอทีฟเชิงวิถีวัฒนธรรม ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็มาร่วมกิจกรรมที่บ้านเพราะช้างเราก็มาทำการท่องเที่ยวเชิงครีเอทีฟการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ทั้งเรื่องของกาแฟเรื่องของอาหารถิ่น จากโรงเรียนบ้านยะพอนะคะนักท่องเที่ยวจะได้เห็นอาหารจากชาติพันธุ์ แล้วก็เรื่องของวิถีวัฒนธรรมต่างๆนะคะ นี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่เราอยากจะส่งเสริมการท่องเที่ยวในเชิงการท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้นะคะ นอกจากงานนี้แล้วนักท่องเที่ยวยังสามารถที่จะมาเที่ยวได้ตลอดทั้งปีนะคะ มาได้ทุกวันนะคะ มาเรียนรู้มาทำวิตามินให้ช้าง มาอาบน้ำให้ช้าง แล้วก็มาจูงช้างเดินในบรรยากาศของป่า หรือว่าอาบน้ำในน้ำตก ตรงนี้เรามีน้ำตกสวยๆนะคะ แล้วก็มาชิมอาหารท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นข้าวต้มของชาวปกากยอ ทั้งขนมโกรกคลินะคะ ซึ่งเป็นคล้ายๆขนมของไทยเราที่เรียกว่าขนมลำดวนนะคะ ก็อยากจะให้นักท่องเที่ยวได้มาเรียนรู้ที่บ้านเพราะช้าง หมู่บ้านนี้ททท.
นำเสนอเป็นการท่องเที่ยววิถีชุมชนนะคะ การท่องเที่ยวเชิงครีเอทีฟสร้างสรรค์เป็นจุดขายที่อยากจะให้ทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศมาเรียนรู้ แล้วก็มาท่องเที่ยวเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ ก็มาที่นี่ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ